ขอบสนามกูรูกูรูวิเคราะห์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษ เร้ดดิ้งปะทะอาร์เซน่อล เวลา ห้าทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ดสี ทีวีเพื่อคุณ The Royal Reading ฟอร์มไม่ค่อยโดดเด่นเป็นสง่าเท่าไหร่นะฮะ เมื่อปล่อยปละละเลยสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา ห้า เกมรวด แบ่งเป็นเสมอ สาม แพ้ สอง เกมนี้ต้องเปิดบ้านพบตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงดังต้มยำคังคกหน้าวัดไผ่ตัน เดินหน้าสอยดากชาวบ้านมา สิบหก ใน สิบแปด เกมรวมทุกรายการ เกมรุกโคตรดุดันยิงเอายิงเอาจนคู่แข่งเนี่ยเริ่มขยาดแล้ว ที่สำคัญขุมกำลังอาร์เซนอลวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แถมแต่ละรายเนี่ยมีพิษสงรุนแรงดังงูจงอางในลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิส โอซิล แรมซี่ กาโซล่า และชิรู ดูแล้วยังไงทีมเยือนก็น่าจะแกร่งกว่า น่าจะบุกหม่ำเรดดิ้งได้แบบนิ่มๆ เหมือนดังทานโจ๊กในตอนเช้า ดังนั้นผลที่ออกมาน่าจะเป็นไปได้ว่าอาร์เซนอลน่าจะกินนิ่มไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เม็ด ขอบคุณข้อมูลต้นฉบับจากเว็บไซต์ golden goals dot com หากแฟนๆขอบสนามเชียร์อะไร หรืออยากจะช่วยแอดมินวิเคราะห์ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการคอมเมนต์ลงไปในข่าวนี้ได้เต็มที่เลยครับ ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียว สามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆ ด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนาม หรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆ ขอบคุณมากครับ